ไป ออกไปสู่อากาศกันดีกว่าทุกคน อากาศสดชื่นที่คุ้นเคย ก่อนอื่นก็ แตะพรก่อนเลยแล้วกัน ขอแตะพรก่อน เอ้ย แล้วตบหมดไม่สนสวัสดีคนดู3 ล้านคนด้วยครับสวัสดีทุกคนเลย มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับไม่กัดกันนะครับ ขอไว้ตรงนี้ชื่นใจหน่อยครับ มา เราจะได้เห็นดีกัน มนุษย์อสูรแห่งฟารุมอสุรา มาครับไอ้หนุ่ม ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน ยังว่องไวเหมือนเดิม ตบหัวไปหนึ่งที คำรามไปดิคำรามไปดิคำรามไปดิ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้ยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันเอาชัวร์ป่ะขอดื่มกันสักดื่มหนึ่งดื่ม เอ้ยผิดหน่อยผิดแผนหน่อยผิดแผนไปหน่อย มันสั้นอ่ะมันสั้นอ่ะ มันสั้นอ่ะ ได้ได้ ได้เฮ้ย ขอสักหนึ่งอึกขอสักหนึ่งอึก โอ้โอ้โอ้ ไอ้หนุ่มทำดีๆทำตัวดีๆทำตัวดีๆมีทรง มีทรง โลภโลภโลภหรือเปล่าแล้วนั่งทำไมแล้วนั่งทำไม เออเสร็จ ได้ มาทอเรนลูกรักถึงเวลาลูก ที่เราจะได้เจอกันนาทีเพราะฉะนั้นให้ข้าติดตามท่านไปด้วยเถิด
Of the Erdtree.
ไปยังเชิงพฤกษาทองนั่น ได้
Settle,
การเจรจาประสบความสำเร็จสินะ
summon me by grace
เช่นนั้นโปรดเรียกข้าออกมาด้วย
to turn runes into strength.
พร ยามว่าต้องการแปรรูนเป็นพลังอ๋อแล้วก็
I bequeath to you this ring.
ข้าขอมอบ แหวนวงนี้ให้แก่ท่าน นกหวีดพูดอาชา
Use it to traverse great distances.
ยามต้องเดินทางไกลจงใช้มันเสีย
Summon torrent tree.
ก็แท็กซี่นั่นแหละโอ้โห มาไอ้หนุ่ม มาศึก พ่อจะกำลาบให้ มาครับมาครับมาครับ สวยล่วงมา มาครับมาครับ มาครับ drop ไหมอ่ะ อยากได้ดาบมันมาก drop ปะ ไม่ drop ดาบ drop หมวก ใส่หมวกก็ได้ใส่หมวก ไหนใส่หมวกหน่อย เป็นไง ไม่โป๊ละ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ให้โลกรู้กันไปเลยว่าเราของจริงขอตัวช่วยหน่อยได้ไหมครับ มาเลยครับจอห์นเวท โหชุดแย่มาก เจ้าผู้มัวหมองที่โง่เขลา ผู้ถูกเพลิงแห่งความทะเยอทะยานแผดเผา เจ้าเองก็ทวินหาวงแหวนเอลเดนงั้นหรือ โอ้ยพูดมากปากเหม็นลุงมาเลย โดนไปก่อนหนึ่งดอกโดนไปก่อนหนึ่งดอก โดนไปก่อนหนึ่งดอกขอกินก่อนแล้วกัน อึบอึบอึบ จอมเวท มาขอจ้วงหน่อยขอจ้วงหน่อยขอจ้วงหน่อยหนึ่งทีครับจัดไปหนึ่งที ก็ไม่เท่าไหร่ดีว่าก็ดีแค่โมหรือเปล่า โอ้โหเม้มปากจัด ลุงจอมเวท ช่วยแทงให้ผมก่อนนะ เอ้ยได้หนึ่งจ้วงหนึ่งจ้วง หนึ่งทีหนึ่งที ขอดื่มมานา มา โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเกือบ เรียบร้อย ขอบคุณนะครับที่มาช่วยกัน เฮ้ย ข้าจะจำเจ้าไว้ผู้มัวหมอง ผู้ถูกเพลิงแห่งความทะเยอทะยานเผาผลาญ จงหวาดกลัวท่ามกลางความมืดมิดยามค่ำคืน มือแห่งสุราต้องสาปจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีรอดโอ้ยขี้โม้ปากเหม็นว่ะ พูดมาก อ้าวสวัสดีจ้า <laughs> ต้องโชว์กันซะหน่อยแล้วล่ะขออย่างนี้ ต้องโชว์ให้โลกได้รู้ว่าเราอะแข็งแกร่งถึงเพียงไหน ไปครับ มา คุ้มข้างมันจะสักแค่ไหนกันเชียว สวัสดีครับ ดื่มไปหนึ่งจอกเฮ้ยเฮ้ย มา ผมว่ามาเลยเฮ้ย จะได้รู้กัน ไปไปไปไม่หยุดไม่หยุด เฮ้ย ดื่มโอ้ยมีจอกเหมือนกัน แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง ผมเคยฟังเพลงมานะอย่าไปคงอย่าไป เพลงอะไรอ่ะ พี่ขอจัดท้ายหนึ่งที
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียสมันน้ำลายมัน
เอ ภาพเหตุการณ์มันคุ้นๆนะ ดื่มเอายาหมดยาหมด ยาหมดยาหมด ฮะ ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย ไม่เห็นจะขนามือเลย ขอดื่มอึกขอหนึ่งอึก เอาเป็นว่า เอาไว้เจอกันใหม่ไลน์หน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสำรวจปราสาทอีกรอบนึงนะครับบ๊ายบายทุกคนเลยนะครับ